สองราศีต้องระวัง ความรักมีบททดสอบครั้งใหญ่จากกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแม่หมอดวงดีพาโชค สวัสดีค่ะแม่หมอดวงดีพาโชควันนี้แม่หมอมีคำเตือนสำคัญสำหรับสองราศีที่ต้องเผชิญบททดสอบครั้งใหญ่ด้านความรัก และครอบครัวตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีกันย์ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายน ราศีมีน สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคม ช่วงนี้ดาวศุกร์ ดาวแห่งความรัก และดาวราหู ดาวแห่งความลุ่มหลงและการหลอกลวง โคจรมาสัมพันธ์กับดวงของทั้งสองราศี ซึ่งอาจส่งผลให้ชีวิตคู่ความรัก และครอบครัวต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลง มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ปัญหาที่ราศีกันและราศีมีนต้องระวัง มีคนใหม่เข้ามา อาจมีมือที่สามสี่ห้า คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนที่ดึงดูดใจ แต่ต้องระวังว่าเขา เธออาจไม่ได้มีเจตนาจริงใจ คนมีคู่ต้องระวังบุคคลที่พยายามเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ อาจเป็นเราหรือแฟนที่เจอสิ่งล่อลวง จนทำให้ความสัมพันธ์มีรอยร้าว ใจอ่อนหลงผิดควบคุมตัวเองได้ยากขึ้น ดาวราหูส่งผลให้เกิดความลังเล สับสนหัวใจโลเล อาจรู้สึกเบื่อความรักเดิมๆ และต้องการความตื่นเต้น บางคนอาจถูกดึงดูดเข้าหาสิ่งผิดๆ เช่นความรักที่ต้องซ่อนเร้น หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง มีเกณฑ์มีปากเสียงกับคนรักบ่อยขึ้น อารมณ์ขึ้นลงง่ายอีโก้สูงขึ้นต่างฝ่ายต่างอยากเป็นฝ่ายถูก บางคนอาจถึงจุดที่ต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อหรือพอแค่นี้ ถูกล่อลวงเรื่องเงินและทรัพย์สิน มีคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเงิน อาจถูกชักจูงให้ลงทุนในสิ่งที่ดูดีแต่มีความเสี่ยงสูง บางคนอาจตกเป็นเหยื่อของการถูกโกง คำแนะนำสำหรับราศีกันและราศีมีน จับมือกันให้แน่น อย่าหวั่นไหวกับสิ่งเร้า หากรักกันจริงให้พยายามเข้าใจและเชื่อใจกัน อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำให้ต้องเสียใจในภายหลัง มีสติและหนักแน่น อย่าตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ หากเจอคนใหม่เข้ามาลองคิดให้ดีว่าเขาเข้ามาเพราะอะไร หลีกเลี่ยงสิ่งล่อแหลมและความเสี่ยง หลีกเลี่ยงการตกอยู่ในสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่การตัดสินใจผิดพลาด ระวังคนที่เข้ามาเพราะผลประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องเงิน อยู่ใกล้คนที่มีพลังงานบวก ควรอยู่ใกล้ครอบครัวเพื่อนที่หวังดีหรือบุคคลที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจ ฟังคำสอนดีๆที่ช่วยเตือนสติ สรุป ราศีกันและราศีมีนต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องความรักความสัมพันธ์ และการใช้เงินตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะอาจมีบททดสอบครั้งใหญ่เข้ามา หากผ่านไปได้ก็จะเป็นโอกาสในการทำให้ความรักมั่นคงยิ่งขึ้น แต่ถ้าประมาทอาจพลาดในสิ่งที่สำคัญที่สุดไป ถ้ารู้ล่วงหน้าก็สามารถป้องกันได้ หากชอบคำพยากรณ์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามดวงดีพาโชค เพื่อรับคำทำนายดวงแม่นๆทุกวัน